ครับผม วันนี้จะไปลอง test อีกรอบนะครับผมกับเครื่องเอ่อสีแดงนะครับตัวสุ อันนี้เพิ่งซ่อมเสร็จไปวันก่อนนะครับ สำหรับอาการเอ่อ น้ำมันรั่วนะครับผม อันนี้ผมเพิ่มที่นั่งคนหน้ามาแล้วนะครับ แล้วก็นี่เป็นราวจับนะครับคนขับด้านหลัง เดี๋ยวลองไปเทสดูครับวันนี้ว่าเป็น มีอาการอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวไปลองเทสก่อนนะครับผมกับเครื่องสีแดงนะครับวิ่ง ประมาณไหนนะครับ ส่วนเครื่องสิบห้านี้ยังยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ ต้องไปรีปอกยางของใบพัดนะครับ เดี๋ยวลากได้สามล้อนี้ครับ ครับอันนี้พ่อผมขี่ครับผม ใส่บูป่ะ ไม่รู้หรอกเบิ้ลเบิ้ลทิ้งก่อนนะ ดึงโชคอ่ะดึงโชค ไปแล้วครับวันนี้น้ำสวยครับผม สีแดงวิ่งดีครับคนเดียว เรือยกน้ำสบายครับ นะครับ อันนี้ใส่สีแดงนะครับผม ใส่เก้าจุดเก้าจุดเก้าหรือสิบห้าแรงน่าจะวิ่งดีกว่านี้ครับ น่าจะบินครับ นี่ขนาดสีแดงนะครับ เรือขึ้นน้ำดีมาก ครับ วิ่งประมาณนี้ครับ นี่พี่ๆก็เอาเรือเจ็ตลงครับ ถือว่าโอเคครับวิ่ง พอใจมากครับ เลี้ยวโอเคมากครับเลี้ยวคมครับ สองคนสบายครับผม อันนี้ออกหมายใกล้ๆเหมาะเหมาะมากนะครับเครื่องหกแรงนะครับ นี่ผมใส่สีแดงนะครับแต่ว่าถ้าจะออกไกลๆก็ เก้าจุดเก้า หรือแปดแรงก็ได้ครับ น่าจะทำรอบได้ไวกว่า ครับอันนี้ แม่ผมลงน้ำด้วยครับ มาลงน้ำเลยครับวันนี้มาอยากลองด้วย นะครับก็เลยให้ป้า พาอัดสักรอบหนึ่งนะครับพา ขี่เที่ยวสักรอบหนึ่งนะครับ สองคนสบายครับผม นี่ครับสองคนนะครับ ไปตกปลาสบายสบายเลยนะครับไม่ปวดหลังนะครับ สำหรับเครื่องสีแดงนะครับ สองคนถือว่าวิ่งสบายนะครับ หมายใกล้ๆตอบโจทย์มากเลย ครับผม แต่ต้องบอกว่าขับสนุกมากครับผม ฟิลนี่คนละเรื่องกับการนั่งขับเลยนะครับ แล้วก็ตัวเรือ เอ่อมันไม่ได้เอ่อกลับต่ำนะครับ เวลาขับนี่ feel จะคนละเรื่องกันเลยนะครับ นี่ครับสองคน นะครับ สองคนน่าน่าจะ เก้าจุดเก้า หรือแปดแรงนะครับน่าจะเหมาะ เก้าจุดเก้า สิบแรงนะครับ น่าจะเหมาะกว่านะครับทำรอบได้ดีกว่า แต่ถ้า ไม่ซีเรียสนะครับก็หกแรงก็น่าจะเหมาะ นะครับ เดี๋ยวค่อยหาเครื่องใหม่นะครับ เครื่อง เก้าจุดเก้า ถึง สิบแรง นะครับ ครับผม เมื่อกี้นะครับได้ทำการ test แล้วนะครับ เรือ Skiff Boat นะครับผม สิบสี่ ฟุตครึ่งนะครับ น่าจะ สิบสี่ ฟุตครึ่งนะครับ ก็สรุปว่าวิ่ง วิ่งมันมากนะครับ ก็เมื่อกี้ลองสองคนด้วยนะครับ ให้พ่อขับแล้วก็แม่นั่งด้านหน้านะครับผม เพราะว่า เรือลำนี้ผมทำไว้สำหรับตกปลาสองคนนะครับ สำหรับเครื่องสีแดงนี้ก็ถือว่าโอเค แต่เครื่องมันคาบูมันมีปัญหานิดหน่อยครับ ตอนที่ผมขี่แล้วนะครับคือ มันดับดับติดติดผมไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวต้องไป ลองเช็คดูนะครับผม ผมอาจจะทำไม่เรียบร้อยก็ได้นะครับ อาจจะจูนไม่เรียบร้อยเพราะว่าตอนเอามาลองขี่ก็ยังไม่ได้จูนตั้งแต่วันนั้นนะครับ นะครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับโปรเจกต์นี้นะครับ ขับสนุกนะครับ เมื่อกี้พ่อพาแม่ขับเกือบสิบนาทีนะครับ ไม่จอดเลยนะครับผม แม่บอกว่าสนุกมากนะครับผมได้ขับได้นั่งเรือเล่นเล็กๆนะครับ วันที่น้ำนิ่งๆแบบนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับผมผมเซต ระยะคนนั่งหน้าแล้วก็คนยืนด้านหลังโอเคหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ เก็บบันทึกเอาไว้นะครับว่า ระยะเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับเครื่องสีแดง นะครับแผ่นหลังนะครับ น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับเนี่ย ลงไปนิดหน่อยเองนะครับ ส่วนเรือวิ่งตรง เลี้ยวดีมากนะครับเลี้ยวคือเลี้ยวโดนัทได้เลยนะครับถ้าขับดีๆหน่อยขับเก่งๆหน่อยโดนัทได้เลยนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ น้ำเข้าไม่มีปัญหา นะครับสำหรับเรือสกิปแบบนี้นะครับ ตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนแน่นอนผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับเรือตัดน้ำดีนะครับน้ำนิ่งแบบนี้นะน้ำเนี่ยน้ำ วันนี้ค่อนข้างที่จะเรียบนะครับวิ่งดีมากน้ำเรียบนะครับเครื่องสีแดงนี่สุดยอด นะครับสำหรับคนเดียวเนี่ยวิ่งสุดยอดมาก นะครับ ถือว่ารอเก็บงานแล้วนะครับหลังจากนี้ผมจะไม่เอามาขี่แล้วนะครับ อาจจะไม่เอามาขับแล้วนะครับเพราะว่าผมจะเก็บทำสีแล้วนะครับเก็บงานแล้วก็ลงเจลโค้ดนะครับ แล้วก็ ถ้า ถ้าดีอย่างครับถ้ามีคนอยากจะเอาท่าน้าผมอยากจะเอาอีกสักลังหนึ่งลำนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำแม่พิมพ์นะครับผม ให้น้าสักหนึ่งลำนะครับขับสองคนสนุกนะครับ เรือแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตัวโครงเหล็กนะครับจะเป็นสเตนเลสนะครับ เดี๋ยวเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเหล็กชั่วคราวนะครับเพราะผมทำไว้ตั้งนานแล้วนะครับ พ่อผมเคยเอาคายักนะครับมาทำเรือประมาณนี้แหละต่อทุ่นข้างๆสองข้างนะครับแล้วก็เอาชุดเก้าอี้ตัวนี้แหละชุดนี้แหละเอาไปทำนะครับผลปรากฏว่ามันหนักนะครับผม หนักแล้วก็ต้องใช้เครื่องที่สิบแรงขึ้นไปนะครับ แล้วก็เอาขึ้นลงลำบากนะครับ ก็เลยลบโปรเจกต์กันนะครับ ถัดจากนั้นห้าปีก็เนี่ยครับลำนี้นะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไว้ดูคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับผม